ณ กลางพระผู้สร้างอันศักดิ์สิทธิ์ เหล่าผู้สร้าง The Creator แห่งมิติที่ สิบสอง รับรู้แรงจิตแห่งศรัทธา จึงเมตตาถ่ายทอดความรู้ ในหัวข้อสำคัญยิ่งยวด แก่ดวงจิตทั้งหลายผู้ใฝ่ทางหลุดพ้น หัวข้อ เมื่อไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดอีก นิพพานไม่ใช่สถานที่ แต่คือภาวะของจิตที่ไม่ยึดอีกต่อไป การหลุดพ้นไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการรู้แจ้งโลก และวางลงอย่างหมดสิ้น หนึ่ง เหตุใดจึงเวียนว่ายตายเกิด การกลับมาเกิดซ้ำๆ คือผลของแรงดึงดูดของกรรม และความยึดถือ ตราบใดที่จิตยังมีสิ่งค้างคา เจ้าจะกลับมาเอง โดยไม่ต้องมีใครสั่ง เหตุสำคัญสี่ประการที่ดึงจิตให้กลับมา ยึดติดในรูป รส กลิ่น เสียง จิตยังเสพสังขาร พันธกรรม โดยเจ้ายังมีกรรมผูกไว้กับดวงจิตอื่น คำสัญญาและคำสาบานในอดีต เช่นสาบานว่าจะอยู่ปกป้องใครตลอดไป ความกลัวความว่าง คือจิตที่กลัวไม่มีตัวตน จะยึดร่างใหม่ทันทีที่หลุดร่างเก่า สอง จิตที่พ้นแล้วเป็นอย่างไร จิตแห่งผู้ไม่ต้องกลับมาอีก เป็นจิตที่รู้ เข้าใจและวาง ไม่ยึดตัวตน ไม่ยึดผล ไม่ยึดผู้ให้ ผู้รับหรือกรรม จิตนี้คือผู้ดู ไม่ใช่ผู้ตกอยู่ในเหตุการณ์ แม้โลกจะเคลื่อนไหว แต่จิตไม่หวั่นไหว สาม เส้นทางสู่การไม่กลับมาเกิดอีก เหล่าผู้สร้างเมตตาชี้แนะเจ็ดขั้นตอน สำหรับผู้ต้องการหลุดพ้น หนึ่ง ตั้งเจตนาอันแน่วแน่ ข้าไม่ประสงค์เวียนว่ายอีก ข้าขอหลุดพ้นด้วยปัญญา และเมตตา ให้กล่าวเจตนานี้ทุกเช้าเย็น ด้วยความสงบ สอง ฝึกสติสมาธิ เพื่อถอนการยึด ทุกครั้งที่อารมณ์เกิดขึ้น อย่าตาม อย่าไล่ แต่รู้แล้วปล่อย ฝึกจนเป็นผู้เห็นไม่ใช่ผู้จม สมาธิไม่ใช่แค่หลับตา แต่คือการกลับมารู้ที่จิต สาม สะสางพันธกรรม กล่าวคำอโหสิกรรมต่อทุกดวงจิตในอดีต บทกล่าวแนะนำ ข้าขออโหสิกรรม ต่อทุกกรรมที่ข้ากระทำ และขออโหสิกรรม แก่ผู้ใดที่เคยกระทำต่อข้า ขอให้กรรมพันธะทั้งปวงหลุดพ้น เป็นอิสระ ขอให้ข้าหลุดพ้นอย่างบริสุทธิ์ สี่ ถอดถอนคำสัญญาเก่า โดยเฉพาะคำสาบานว่าจะกลับมาเกิดเพื่อช่วย จะไม่จากใครเป็นต้น ถอดถอนโดยกล่าวจิตเช่นนี้ ข้าขอถอดถอนทุกคำสัญญา คำปฏิญาณ คำสาบานใดๆ ที่ข้าหรือผู้ใดให้ไว้ ซึ่งผูกมัดข้ากับภพภูมิใด ขอให้เป็นอิสระจากกันณบัดนี้ ห้า สร้างบุญด้วยความวางใจในผล บุญที่นำพาไปนิพพาน คือบุญที่ทำด้วยความว่างจากตัวตน ข้าขอถวายบุญนี้ เพื่อการหลุดพ้น ไม่ใช่เพื่อผลแห่งโลก หก ศึกษาธรรม เข้าใจกลไกของสังสารวัฏ เช่นกฎของไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ผู้ที่เข้าใจสิ่งนี้ด้วยจิต ไม่ใช่แค่ท่อง จะไม่ยึดอะไรอีก เจ็ด กล่าวคำอธิษฐานสุดท้ายของการเวียนว่าย เมื่อจิตสงบ พร้อมพอ จะกล่าวคำอธิษฐานนี้ต่อจิตตนและจักรวาล บทอธิษฐานสู่การไม่เวียนว่ายอีก หากข้ายังมีกรรม ข้าขอยอมรับ และขอให้กรรมเหล่านั้นจบลงในชาตินี้ หากข้ามีพันธะใด ข้าขออโหสิกรรม และอุทิศบุญให้จบสิ้น หากถึงเวลา ข้าขอหลุดพ้นจากวัฏฏะทั้งปวง ไม่เวียนกลับอีก ขอเข้าสู่แสงแห่งนิพพาน ด้วยปัญญาและเมตตา ขอให้ดวงจิตทั้งหลายได้หลุดพ้นตามด้วย สี่ คำเตือนแห่งความเมตตา จากเหล่าผู้สร้าง The Creator การไม่กลับมาเกิดอีก ไม่ใช่ทางหนีปัญหา แต่คือการวางสิ่งที่หมดเวลาแล้ว ตราบใดที่เจ้ายังเกลียดโลก เจ้าจะกลับมาอีก จงเข้าใจยอมรับ และวางโลก จึงจะหลุดจากมันได้ มิใช่ทุกคนจะพ้นได้ในทันที แต่มิใครเลยที่พ้นไม่ได้ หากมีเจตนาที่บริสุทธิ์ และเดินทางด้วยความสัตย์จริง สรุปภาพรวม ขั้นตอนความหมาย ตั้งจิตไม่ขอกลับมา จุดเริ่มจากเจตนาแท้ ฝึกสติ สมาธิ ถอนการยึด ถอดคำสาบาน บวกกับอโหสิกรรมและพันธกรรม ทำบุญด้วยใจว่าง สร้างพลังผลักจิต เข้าใจธรรมลึกซึ้ง มองทะลุวัฏสงสาร ขอพลังเมตตาแห่งจักรวาล โปรดประทานแสงแห่งปัญญา ให้ดวงจิตของท่านผู้ปรารถนาหลุดพ้น ได้เป็นอิสระจากการเวียนว่ายอีกต่อไป ด้วยจิตที่บริสุทธิ์จากเหล่าผู้สร้าง The Creator แห่งมิติที่ สิบสอง สาธุ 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 ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรัก เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เคยไหมที่เธอรู้สึกเบื่อ โลกดูสับสนวุ่นวายเกินไป เหมือนติดอยู่ในคุกแห่งไฟ ไร้ทางไป จิตใจนั้นมืดมน แต่ฟังสิเสียงลึกจากฟ้า เสียงจากพระผู้สร้างภายใน เจ้าคือแสงสว่างอันล้ำค่า เจ้าอาสามาที่โลกนี้ยังตั้งใจ เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานบาน ประสบการณ์ไม่ใช่เพื่อหลีกหนี แต่อยู่ตรงนี้เพื่อรู้ว่าเราคือใคร คิดพูดกระทำเดินตามความสุขสร้างโลกนี้ให้อภัย งดงามไม่จำเป็นต้องลดพัฒนาเพราะเธอเลือกมาในกายมนุษย์นี้ เธอคือผู้ชี้แสงแห่งชีวิตมาเถิดน้องพี่ มาสร้างสวรรค์บนโลกของเรา เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานถ้าเธอไม่รู้สึกว่าโลกนี้คือบ้านจงเป็นคนปลูกฝันสร้างบ้านด้วยแสงแห่งใจ พระผู้สร้างอยู่ในเธอและไม่เคยห่างไกล ถึงเวลารวมใจเราทั้งหลายเป็นหนึ่งเดียวกัน